สวัสดีครับ อายุของไส้กรองเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi จะวัดตามอายุการเปิดนะครับ ไม่ใช่ฝุ่นเต็มจริงนะ ฉะนั้นกรณีที่บ้านคุณไม่ค่อยมีฝุ่นอากาศบริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่ว่าเปิดใช้งานทุกวันก็ไส้กรองจะเต็มแบบนี้นะครับ ผมมีเครื่องฟอกอากาศหลายตัวทั้งๆที่ในบ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอากาศสะอาดนะ แต่ว่าไส้กรองก็เต็มเร็วตามอายุ ตอนนี้ขึ้นเหลือ 1% นะครับ ฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีรีเซ็ตไส้กรองใช้ใหม่ เพราะว่าผมลองเช็คดูแล้ว สังเกตจากด้านหลังก็จะมีฝุ่นเล็กน้อยแบบนี้นะครับ คุณสามารถรีเซ็ตได้นะ ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากเปลี่ยนก็รีเซ็ตแล้วใช้งานใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะครับ สังเกตจากตอนที่เราเปิดลมแรง เบอร์แรงสุดเขาก็ยังมีลมออกมาปกติ แรงเสมอเหมือนเดิมเลย แสดงว่าไส้กรองยังไม่เต็มนะครับ เขาออกแบบมาให้ดักฝุ่นภายนอกนะครับ คุณก็เอาไปเช็ดทำความสะอาด แล้วก็เอากลับมาใส่เหมือนเดิมแบบนี้ คุณก็จะได้ไส้กรองสีดำที่ใช้งานได้เหมือนเดิม อาจจะมีใช้ไปบ้างฝุ่นเต็มไปบ้าง แต่ยังไม่เต็มถึงที่สุดนะครับ ในการรีเซ็ตผมก็จะกดปุ่มนี้ ซึ่งเป็นปุ่มปรับลดแสง พร้อมกับปุ่มเปิดด้านหน้าค้างเอาไว้นะครับ ให้คุณเปิดเครื่องขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะให้เครื่องฟอกอากาศทำงานนิ่งๆนะครับ โอเค สังเกตดูฟิลเตอร์เหลือ 1% นะครับ เริ่มด้วยคุณวางนิ้วมือไว้ที่ปุ่มด้านหลังนะครับ ปุ่มที่เป็นปุ่มเพิ่มลดแสงนะ จ่อไว้ก่อนนะ เปิดเครื่องขึ้นมาให้ทำงานปกติแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดปุ่มด้านหลังด้านหน้าพร้อมกัน กดไว้ก่อนนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง กดไปเรื่อยๆนะครับ พอได้ยินเสียงติ๊ดๆอีกรอบหนึ่งก็ให้กดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นลองปล่อยปุ่มด้านหน้าครับ ลองแตะด้านหน้าระหว่างนี้ ถ้าเกิดได้ยินเสียงติ๊ดๆแบบนี้แสดงว่าพร้อมแล้วครับ ให้ปล่อยปุ่มด้านหลังนะครับ แล้วจากนั้นก็กดปุ่มด้านหน้าเพื่อเปิด พอเปิดขึ้นมาจะเห็นว่ามีตัวหนังสือ RFID ขึ้นมาแปลกๆ เข้าใจว่านี่คือ RFID ของไส้กรองนะครับ ก็จะค้างอยู่หน้านี้ไปเรื่อยๆ ระหว่างอยู่หน้านี้เราจะกดไม่ได้ แล้วพัดลมจะแรงขึ้น เหมือนเขาเริ่มกำลังบูตใหม่นะครับ ก็ปล่อยเข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งระหว่างนี้เราจะทำอะไรไม่ได้เลย ให้ปิดสวิตช์ไฟครับ พอปิดสวิตช์ไฟรอสักแป๊บหนึ่งทุกอย่างดับหมดนะครับ แล้วค่อยเปิดสวิตช์ไฟใหม่อีกรอบหนึ่ง พอเปิดสวิตช์ไฟใหม่ ไฟเข้าก็จะเป็นเสียงตีดขึ้นมาหนึ่งรอบ พร้อมกับทุกอย่างพร้อมเปิดใหม่ครับ ลองเปิดอีกที ก็จะได้ฟิลเตอร์ Remaining 100 ครับ เหมือนกับว่าเขาจะลืมไส้กรองตัวนี้ไปแล้ว RFID จะถูกเคลียร์นะครับ เราก็จะได้ไส้กรองเหมือนใหม่เลยนะ ก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตจากสัญลักษณ์ Wi-Fi กระพริบอยู่นะครับ คุณก็กลับมาที่แอป Mi Home เช่นเดิมกดเครื่องหมายบวก เพื่อที่จะเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้ฟิลเตอร์แบบ 100% ได้แล้วนะครับ จะเจอเครื่องฟอกอากาศ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดิมครับ เหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่เลย กดถัดไป ปล่อยให้เขาเชื่อมต่อสักพักหนึ่งนะครับ โอเค สังเกตดูตอนนี้เร็วมากๆนะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi เหมือนจะนิ่งละ มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะครับ มาแล้วเรียบร้อย ผมจะเอาไว้ที่ห้องนอนนะครับ ถัดไป โอเค เรียบร้อย ตั้งชื่อครับ ถัดไป กลับมาแล้ว ตอนนี้ PM อยู่ที่ 006 นะครับ 6 ส่วนฟิลเตอร์หายแล้วครับ กลับมาเหมือนเดิม ส่วนตัวฟิลเตอร์ที่นี่ก็ไม่มีแล้ว ผมจะปิดนะ ผมจะลองเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะมั่นใจว่าฟิลเตอร์เหลือเท่าไหร่ โอเคนี่นะครับ ฟิลเตอร์กลายเป็น 100% แล้ว แล้วก็เช่นเดียวกันในแอปก็ไม่มีแล้วครับ เป็น 100% เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ในแอปไม่มีเป็น 100% แล้ว ตรงนี้ก็เป็น 100% ถือว่ากลับมาเป็น 100% เหมือนไส้กรองยังไม่ถูกใช้นะครับ คุณก็ใช้งานต่อไปตามความเหมาะสมนะ ดูว่าลมออกหรือเปล่า คุณลองปรับไปเป็นเบอร์แรงสุดนะครับ ดูว่าลมจะออกไหม ถ้าเกิดลมออกแสดงว่าทุกอย่างก็กลับมาโอเคครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็นโหมดเบอร์ 1 นะ คุณก็ลองดูความเหมาะสมให้คุณปรับเป็นเบอร์ 3 นะครับ ถ้าเกิดว่าลมออกแรงปกติ เหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ ก็แสดงว่าไส้กรองยังปกติดีไม่เต็มนะครับ ก็ถือว่าโอเค รีเซ็ตใช้งานแบบนี้ประหยัดดี เอามาฝากประมาณนี้ท่านใดที่มีคำถามหรือทำไม่ได้ ลองคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาไล่ลำดับให้ใหม่นะ ก็เอาไอเดียมาฝากประมาณนี้ รีเซ็ตง่ายๆนะครับทำได้เองเลยขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ